สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นช่วงกักตัวอยู่บ้านนะคะ จะใช้ว่ากักตัวไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นนะคะ เราอยู่บ้านเฉยๆเราก็มีอาการเบื่อ อยากจะใช้เงินสักหน่อยนะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนไปช้อปปิ้งค่ะ วันนี้นะคะแคมเปญภารกิจใช้คำว่าภารกิจดีกว่า ขับรถรอบหมู่บ้านหนึ่งรอบเนี่ยจะใช้เงินในการช้อปปิ้งไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ จะบอกว่าวันนี้มีแอปมาบอกต่อนะคะ ถ้าเราซื้อสินค้าจาก Shopee Lazada หรือแอปอะไรก็ได้เนี่ยได้เงินคืนมีจริง ถ้าสมมุติว่าเราซื้อผ่าน Shopback เนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เมื่อคลิกผ่าน Shopback ช่วงวันที่ 5 สิงหาถึง 12 สิงหานะคะ ทาง Shopback เขาจัดแคมเปญ 8.8 ควบคู่ไปกับวันแม่ค่ะ วันนี้คือวันที่ 6 เนี่ยที่เรา on เนี่ยคือวันที่ 6 นะคะ วันนี้เราจะต้องช็อปหน่อย เราจะดูว่าวันนี้เราซื้อของไปทั้งหมดเท่าไหร่และได้เงินคืนจริงไหมทิติพงศ์ขับรถ
หาเรื่องเขามีให้ขึ้นดีๆไม่ขึ้น
นี่ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมสวยยัง มันต้องเอามุมภาพด้วยเดี๋ยวก่อน นี่เมื่อกี้พอเราซื้อไปแล้วนะคะ จะบอกว่านอกจากจะได้เงินคืนเนี่ยยังมี e-voucher คูปองส่วนลดสูงสุดถึงเท่าไหร่รู้ไหมคะ888 บาทไงสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ Shopback ยังมีดีลพิเศษมึงซื้อคูปองส่วนลดใช่ไหมได้รับเงินคืน 100% เอาไปเลย on top จากร้านค้าได้อีกแถมมีให้ลุ้นอีก อันนี้เขามีสคริปต์มาเลยเนี่ย มึงกูจะบอกว่าเอาง่ายๆเลยเพราะสคริปต์มันเยอะมาก เขาบอกว่าแถมมีให้ลุ้นแจกคูปองเงินคืน 888 บาท และ 88 บาทในคืนวันที่ 8.8 ช่วงเที่ยงคืนนะคะ นี่จะบอกว่าลูกค้าเก่าไม่ต้องเสียใจ สามารถซื้อคูปองส่วนลดในราคาใดๆก็ได้เช่นกันค่ะมึงมันเยอะมากเลยอ่ะ กูอยากได้ไดไหมไดเป่าผม เพราะตอนนี้ผมหน้าม้าไปมีคนทักว่าเหมือนดีเจนุ้ยอ่ะไดอีกหนึ่งครีมทาตัวครีมกันแดด แดดขนาดนี้ต้องร่มหรือครีมดีวะมึงว่า <laughs> อีจอแดดขนาดนี้ครีมมีร่มไหม Shopee อ่ะมีปะ
มีทุกอย่าง
แว่นกันแดดไหม
อ่ะต้อง
<laughs> แว่นกันแดดสองร่มกูว่ามีทางเดียว อันนี้เดี๋ยวค่อยรีวิว ซื้อรถตู้เลยไหมมึงมันละลานตามากเลยอีดอกเหมือนอยู่ของถมอ่ะ
จะซื้อนี่ไหมหลังคารถ
หลังคารถต้องมี กูหาทำว่าเอาจริงๆถ้านั่งช้อปปิ้งอยู่บ้านทุกคนรู้แล้วแต่ว่าเราก็ต้องมีอะไรทำหน่อย มีแผ่นกรองด้วยกูซื้อเครื่องดูดฝุ่นก่อน นี่สวัสดีค่ะ หรือว่าซื้อรปภมา
ไม่
ไม่ได้ เบอร์จะบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ คืนเงินสูงสุดถึง 20% สำหรับสินค้าพวก beauty แฟชั่นของใช้ในบ้านพวกเครื่องดูดฝุ่นที่กูกดไปเมื่อกี้ และเนื่องจากช่วงนี้เป็นวันแม่ใช่ไหมก็มีสินค้าประเภทสำหรับวันแม่ น่าจะเป็นอะไรพ่อหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เป็นสินค้าสำหรับวันแม่และเด็กนะคะ ให้ได้เตรียมช็อปหาของขวัญวันมงวันแม่ได้แต่เนิ่นๆเลยเพราะว่าคนเราจะมีแม่กี่คนคะ
คนเดียวโกโก้
คนเดียวค่ะโกโก้ทุกคนมีแม่คนเดียวนะโกโก้เข้าใจปะมึงใกล้ช่วงวันแม่เราจะมาซื้อของขวัญให้แม่และของแม่และเด็กใกล้ๆวันแม่ก็ซื้อให้ได้นะคะ มีร้านค้าที่เข้าร่วมรายการมากมายนะไม่ใช่แค่ช้อปปิ้งอย่างเดียวนะ มีตามนี้เลยพูดไม่หมดแน่1 2 3เอายัง
เนื้อ
เยอะมากอีดอกและมีอีกมากมายที่ไม่ได้พูดถึงแบบบางคนเขาไม่อยากประสงค์ออกนามเข้าใจปะแต่ก็มีอีกเยอะเพราะฉะนั้นบอกโปรโมชั่นไปแล้วใช่ไหมช็อปต่อ หนังปลาทอดกรอบเคลือบไข่เค็มไข่ใครอะไม่ต้องถามว่าไข่เค็มตอนนี้เห็นไข่กูเปล่าตอน <laughs> แล้วในหมู่บ้านเขาขับพอร์ชขับอะไรกันเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวของกูนี่อีดอกขับไปรถจะเสียอยู่แล้วอ่ะต่อไปเป็นอะไรดีนะ
โคมไฟไหมโคมไฟ
โคมไฟมึงมันเยอะมากมีตู้ข้างเตียงด้วยนะโอ้ถูกมาก900กว่าบาทตู้หนึ่งโต๊ะสองไหมเพราะว่าซ้ายขวาปะอุ้ยบ้านสวยมาก โต๊ะสอง อุ้ย อีดอกมีบาทเดียวด้วยอ่ะอ้ยมีบาทเดียวด้วยอ่ะมีบาทเดียวด้วยนี่จะบอกว่ามีโปรโมชั่นเนี่ยลดและลดอีกกับสินค้า1บาทนี่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ใช่ป่ะเป็น
อะไรอะบาทเดียุวซื้อเลย
exclusive สำหรับการคลิกผ่าน ShopBack เลยนี่1บาทเต็มไปหมดเลยเห็นไหมไม่เห็นออกมาในจอนอกจากแต่ละร้านจะมีส่วนลดของตัวเองแล้วในช่วง 8.8 ใช่ป่ะช่วงวันแม่เนี่ยเมื่อช็อปสินค้าเหล่านั้นทาง ShopBack นะคะก็จะได้รับเงินคืนสูงสุดถึง 20% แต่ยังไม่พอ ShopBack ยังจัดช่วง Magic Hour รับเงินคืนสูงสุด 30% กูว่าไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วมั้งสรุปวันนี้ไม่ได้เสียตังค์เลยสักบาทหนึ่งยังไม่พอเพราะช่วง Crazy Cashback เนี่ยคุ้มสุดๆรับเงินคืนไปเลยจนสินค้าเหลือ1บาท1บาทจริงๆแอปคุ้มๆมีแต่ได้กับได้แบบนี้บอกเลยนะใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมมึงคลิกที่ตรงนี้ได้เลยที่ลิงก์นี่หรือกูจะแปะไว้ให้เลยใครยังไม่มีแอปก็รีบโหลดจากลิงก์นี้เหมือนกันเพราะว่าถ้าสมมติถ้าดูตรงนี้ไม่ทันไปดูในใต้โพสต์เลยมันจะเยอะมากนี่1บาทเป็นแถวแม่3บาท2บาท5บาทอะไรมั่วอุ้ยอันนี้ดีมาก Premium Beauty อุ้ยน้ำตบลดเยอะไปป้าเอาจริงน้ำตบหรือน้ำต่อยเนี่ยอีดอกลิปนี่ลิปก็ลด น้ำหอมอุ้ยคิงค่ะ
เอาจริงใหญ่ปล่อยเอ็มกับพวกช้อปปิ้งนะเอาจริงเต็มบ้านแน่กูพูดเลย
มึงเยอะมากเลยอะเยอะมากเยอะมากจริงโปรโมชั่นอะเอ็มย้ำไปทั้งหมดแล้วถ้าไม่เข้าใจเรื่องโปรโมชั่นจริงไปย้อนดูอีกหนึ่งรอบนะคะจะบอกว่าสำหรับใครนะคะที่พลาดช่วงแคมเปญนี้นะคะทาง ShopBack ยังมี Special Sunday Super Cashback ในวันที่15 สิงหา 2564 ช็อปแล้วได้รับเงินคืนพิเศษสำหรับลูกค้าทุกคนใน ShopBack เลยนะคะตาอาจจะเลหน่อยมึงเข้าใจป่ะเพราะว่าเขาเรียกว่าไงอะโปรโมชั่นมันเยอะมากจริงอะมึงย้ำโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งนะคะอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะตากูอาจจะเละบ้างเพราะจริงๆคือสคริปต์ต้องมีจริงๆเพราะมันเยอะมากกับโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นลดเหลือ1บาทลดเงินคืน 20 30% 50% โอ้โหดอกเต็มไปหมดเลยใครสนใจนะคะรีบไปโหลดแอปซะแอปช้อปปิ้งต่างๆอูเซ็ตนี้ถูกมาก745บาทนี่ เห็นไหมอุ้ยอยากได้ อ่ะเมื่อกี้คือช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะนี่ได้เงินคืนจริงๆ 1,023.94 สตางค์ไม่ต้องถามนะว่าใช้เงินไปเท่าไหร่แต่รู้ว่าได้เงินคืนแค่นี้คือว่ามันเป็นความภูมิใจของนักช้อปปิ้งแล้วเข้าใจบ้านเราไม่ต้องดูว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่แต่เรารู้ว่าเราได้เงินคืนแค่สมมติเราจ่ายไปประมาณ 30,000 เราได้1,000 กว่าบาทเราก็ดีใจเพราะถือว่ายังได้คืนนะคะใครสนใจนะคะให้รีบเลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่12 สิงหานี้นะคะเขาข้ามร่วมโปรโมชั่นมึงก็ไปรีบดูใครยังไม่ได้โหลดรีบโหลดซะแล้วเรามาช้อปปิ้งกันเพื่อนกันยิ่งสถานการณ์แบบนี้เรายิ่งต้องใช้เงินค่ะให้มันบังไปเลยแต่ก็ยังดีที่ได้เงินคืนช็อปต่อไหนๆก็ได้คืนนะคะ อุ้ยลิปสติกอีกแล้วกูมีกี่ปากเนี่ยรองเท้าอีกแล้วกูไปตะขาบปะเนี่ยกูซื้อไป6 คู่แล้วรองเท้า
ใช้ให้หมดก่อน